คอยนะ คอย นิ่งๆไว้ เนี่ย โซดาถ้าเกิดคอยนานๆน้ำลายจะไหลแล้วนะครับ ลีโอคอยนาน หมอบไปแล้ว คอยนะ อันนี้คือกับข้าวพร้อมนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดไม่อนุญาตให้ก็คือ จะกินยังไม่ได้นะครับ สังเกตดูโซดาน้ำลายไหลแล้วครับ น้ำลายไหลเยอะมากเลยนะครับ น้ำลายไหลอีกแล้ว กิน